สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาสาด้วยหัวใจ รับใช้สังคม วันนี้ก็จะขอเล่าเรื่อง เกี่ยวกับพิธีรับโล่พระราชทาน จากผู้แทนพระองค์สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มีหนังสือแจ้งเรื่องเชิญเข้ารับโล่ ประกาศเกียรติคุณอาสาสมัครดีเด่น เนื่องในโอกาส วันอาสาสมัคร ทุกๆปีนะคะจะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลา ปีนี้ ก็ได้ลงแข่งขันอาสาสมัครดีเด่น ในกรุงเทพ ห้าสิบ เขต ก็ได้ถูกคัดเลือก เหลือสองเขต นะคะก็ ทางหัวหน้าทางกระทรวงพัฒนาสังคม ก็ได้มาสัมภาษณ์เชิงลึก และขอดูตัวด้วย ก็ได้ ตอบคำสัมภาษณ์ของ หัวหน้ากระทรวงพัฒนาสังคม อาจจะขอเล่าเรื่องเรื่องการทำงานเป็นอาสาสมัคร คือเราเอาวิชาความรู้ ที่เป็นอาสาสมัครสาธารณสุข แล้วมาต่อยอด ด้วยอาสาสมัครพัฒนาสังคม เอาสองวิชานี้ มาทำงานในพื้นที่ช่วยเหลือ ครอบครัวที่อยู่อย่างลำบากยากจน เดือดร้อน กลุ่มเปราะบาง คนพิการผู้ป่วยติดเตียงและผู้ที่เข้าไม่ถึงสิทธิ์ บางคนไปทำบัตรคนพิการแล้วแต่ยังไม่เคยได้ยื่นเรื่องเพื่อขอรับเบี้ยคนพิการเดือนละแปดร้อยบาท แต่ถ้าคนไหนมีบัตรประชารัฐ ก็จะได้เบี้ยความพิการจากแปดร้อยเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือน นะคะก็ถ้าใคร ทำบัตรคนพิการแต่ว่ายังไม่เคยได้รับเบี้ย ก็จะลงพื้นที่ เพื่อจะเก็บข้อมูลและประสานส่งข้อมูลไปที่กระทรวงพัฒนาสังคม ให้ผู้ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์ กระทรวงนะคะทางกระทรวงพัฒนาสังคมเคยส่งเรื่องมาที่เขตพระโขนง โดยมีผู้ที่ยังไม่เคยได้รับเบี้ยคนพิการเลย แปดสิบหกคน ก็ได้ลงพื้นที่ออกไปเก็บข้อมูลและทำเรื่องส่ง จนกระทั่ง บุคคลเหล่านั้นก็ได้รับความช่วยเหลือได้รับเบี้ยคนพิการทุกเดือน นะคะตามเจตนารมณ์ที่กระทรวงพัฒนาสังคม จะให้ความช่วยเหลือผู้ที่เข้าไม่ถึงสิทธิ์ ส่วนด้านการเจ็บป่วยก็เอาความรู้ด้านอาสาสมัครสาธารณสุขไปดูแลผู้ป่วย ผู้ป่วยเรื้อรังติดบ้านติดเตียง นะคะ บางคนก็ป่วยติดเตียง แต่ถ้าหากว่าติดเตียงมีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหว นอนติดเตียงถึงแปดเดือนก็จะประสานนักสังคมสงเคราะห์ ที่ศูนย์สาธารณสุข ประจำเขตพระโขนงลงพื้นที่ประเมินอาการและส่งเรื่อง ให้คุณหมอผู้อำนวยการศูนย์สาธารณสุข ออกใบรับรองความพิการให้ บางบ้านก็ไม่มีญาติที่จะไปเดิมดำเนินเรื่องเพื่อจะขอ เบี้ยความพิการก็จะเดินเรื่องให้โดยมี ญาติเป็นผู้ดูแลเซ็นมอบอำนาจมาตัวดิฉันเองก็จะไปทำบัตรคนพิการให้ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปทำที่โรงพยาบาลสิรินธรเพราะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ไปนั่งทำงานอยู่ที่นั่น แต่จะไปยื่นเรื่องทำบัตรคนพิการให้ที่ศาลากลาง จังหวัดสมุทรปราการ พอทำได้บัตรคนพิการแล้วก็จะเอา ใบนั้นกลับมาให้ ผู้พิการหรือว่าญาติผู้ดูแลเซ็น เพื่อจะไปยื่นที่สำนักงานเขตขอรับเบี้ยความพิการ นะคะถ้าใครป่วยเรื้อรัง แต่ยังไม่สูญเสียการเคลื่อนไหว ก็จะเข้าไปดูแลช่วยเหลือ บางบ้านก็มีผู้ดูแล เป็น พ่อแม่ ชราภาพแล้วไม่แข็งแรงก็ดูลูกไม่ไหวก็จะไปช่วยดูแล เช็ดตัวอาบน้ำ เปลี่ยนแพมเพิร์ส นะคะแล้วก็ทำแผลบางคนก็มีแผลกดทับไม่ว่าจะ พิการหรือป่วยเรื้อรัง ก็จะช่วย ดูแล เช็ดเนื้อเช็ดตัวป้อนข้าว บ้านไหน มี ข้าวของในบ้านวางรกมันก็อันตรายต่อผู้สูงอายุ เพราะว่าอาจจะเดินไปเตะแล้วหกล้มเกิดอุบัติเหตุ หกล้มกระดูกแตกกระดูกหัก แล้วก็จะช่วยจัดบ้านให้ อาสาสมัครสาธารณสุขดูแลตามบ้าน ดูแลแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายซึ่ง เป็น เรื่องของสาขาของเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อก็ต้องดูแล ดูแล แม่ที่ตั้งครรภ์จนเกิด อ่าสาธารณสุขนี่ดูแลตั้งแต่เกิดจนตายนะคะ แต่ตัวดิฉันเองถ้าบ้านไหน เขาป่วยมาก เขาใกล้ตายหรือว่าเขาเสียชีวิตอยู่กับบ้าน ญาติมาตาม ญาติมาตามแต่เช้าตีหนึ่งตีสองโทรมาตามมาเรียกที่บ้านก็ไปค่ะ ไปช่วยกันดูแลจนกว่าเขาจะขาดใจ ขาดใจเราก็ช่วยดูแล เรื่องการจัดพิธีศพ แล้วก็ จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ญาติขั้นตอนในการมีผู้เสียชีวิตที่บ้าน อาจจะต้องโทรแจ้งที่ สถานีตำรวจ นะคะแล้วก็ ไป ลงบันทึกประจำวันแล้วเอาใบลงบันทึกประจำวันไปทำใบมรณะ แล้วก็ก่อนที่จะไปทำใบมรณะเราจะต้องจองวัดจองศาลาให้ได้ก่อน เพราะเวลาไปทำใบมรณะเนี่ยเจ้าหน้าที่จะถามเลยว่าจะจัดพิธีศพที่วัดไหน จะเผาหรือจะฝังตรงนี้จะต้องมีคำตอบให้กับเจ้าหน้าที่นะคะขั้นตอนเยอะ แต่การทำงานของอาสาสมัครไม่ว่าสาธารณสุข หรือ อาสาพัฒนาสังคม เฝ้าระวังยาเสพติด จิตอาสาพระราชทาน เราจะพยายามทำทุกหน้าที่ของจิตอาสาให้ดีที่สุด ผลแห่งการ ตั้งใจทำงาน ก็มีสิ่งดีๆมาตอบสนอง นะคะก็ ลง แข่งขัน การแข่งขันอาสาสมัครดีเด่นไม่ได้คิดแล้วก็ไม่ได้คาดฝันถึงกับว่า เราจะต้องได้รับรางวัลหรือว่า โล่ จนมีหนังสือมาที่บ้านของสภาสังคมสงเคราะห์แจ้งมาว่าเชิญ เข้าร่วมพิธีรับโล่พระราชทาน จากตัวแทนของพระองค์โสม ก็คือวันอาสาสมัครไทยก็ได้ เข้ารับ โล่พระราชทาน จากหม่อมเจ้าทิคำพรยุคน นะคะเป็นที่เรียบร้อยมาแล้วนะคะเมื่อวานนี้ก็ไปรับมาแล้ว นะคะ เป็นเกียรติแก่ครอบครัวและวงตระกูล และการที่เราทำอาสาสมัครสาธารณสุขและพัฒนาสังคม ก็ทำให้เพื่อนฝูง กลุ่มอาสาด้วยกันแสดงความยินดีอย่างมากและเจ้าหน้าที่สำนักงานเขต ผู้อำนวยการเขต หัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกกระบวนการไม่ว่าเจ้าหน้าที่สภาสังคมสงเคราะห์ อำนวยความสะดวก และบริการ ดีมาก ดีมากๆเลยค่ะ เอาใจใส่ดูแลตอบทุกคำถาม อำนวยความสะดวกในการเดินทางไปรับโล่ เป็นเกียรติมากๆ ไม่รู้จะขอบคุณพวกเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านยังไง เจ้าหน้าที่ ทุกๆท่าน มีพระคุณอย่างมาก ถ้าไม่ได้ทุกทุกทุกท่านทุกๆฝ่าย ช่วยประสานสนับสนุนส่งเสริม ก็คงจะไม่มีวันนี้นะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยค่ะ และขอเชิญผู้ชมทุกๆท่าน ชมบรรยากาศในการรับโล่นะคะ